สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมณัฐวุฒิ ภู่เพชรนะครับ ก็ตามที่สัญญากันเอาไว้นะครับ ว่าจะทำวิดีโอสอนวิธีการลงโฆษณาของ Facebook ทั้ง สาม แบบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสียของการลงแต่ละแบบด้วยแล้วกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าวิดีโอนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงละเอียดลึกนะครับ แต่จะพูดถึงภาพรวมคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงหรือปฏิบัติยังไง แล้วก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ท่านหนึ่งแล้วกันที่ให้ผมยืม Facebook นะครับ ชื่อ Facebook ว่า มารวยนามดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้เฟซผมอัดวิดีโอนี้เนี่ยมันก็จะมีคนทักมาเรื่อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวก็คงจะต้องสลับไปใช้เฟซผมเหมือนกัน เพราะว่าเฟซนี้เนี่ยมีแฟนเพจก็จริงนะครับ แต่ว่าแฟนเพจเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์เกิน สามสิบ ไลค์นะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะอัดให้ดูขั้นตอนในการลงโฆษณาของแฟนเพจได้ แต่เดี๋ยวจะขอพูดถึงเรื่องของการลงโฆษณาแบบแรกก่อนแล้วกันนะครับ การลงโฆษณา Facebook แบบแรกนะครับ ก็คือ Facebook Ad Facebook Ad คืออะไรนะครับเอ่อ Facebook Ad เนี่ยมันก็คือการลงโฆษณาแบนเนอร์ขนาดเล็กๆนะครับกับ Facebook โดยคิดเป็นค่าคลิกนะครับ หรือว่าคิดเป็นอัตราการเห็นโฆษณา แล้วไอ้เจ้าตัว Facebook Ad เนี่ยมันจะไปโชว์ในส่วนตรงไหนของ Facebook นะครับ มันก็จะโชว์ในส่วนด้านข้างแบบนี้ครับ เป็นแบนเนอร์เล็กๆนะครับ คอยสลับกันไปเรื่อยๆ แต่เราเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้สังเกตสักเท่าไหร่ แบบนี้ครับ เรียก Facebook Ad ครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีโฆษณาสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆ ข้อดีของเจ้าตัว Facebook Ad นะครับ ก็คือสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุดนะครับ แต่คือข้อเสียของมันเลยที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ ก็คือมันชอบโดนคลิกเล่นได้ง่ายๆนะครับ ก็คืออาจจะมีคนมาแกล้งเราเนี่ย มาแกล้งคลิกเล่นแล้วก็ไม่ยอมซื้อของอะไรก็แล้วแต่ในโฆษณาของเรานะครับ ก็เลยทำให้เราอาจจะเสียเงินฟรีนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะไปลองสอนการสร้างเจ้าตัว Facebook Ad กันเลยดีกว่านะครับ ก็ไม่ยากนะฮะ ให้เพื่อนๆพิมพ์ลิงก์ Facebook นะครับ แล้วก็ slash ต่อท้ายด้วย advertising นะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ เป็นหน้าในการสร้างโฆษณา เดี๋ยวลองสร้างกันเลยดีกว่า ก็คลิกที่ปุ่มสีเขียวๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาลิงก์มายังหน้านี้นะครับ ในหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีหลายส่วนให้เราเลือกนะครับเอ่ออย่างเจ้าตัว Facebook Ad เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเลือกเป็นเอ่อเพิ่มจำนวนคลิกไปยังเว็บไซต์นะครับ ก็คือเมื่อมีคนคลิกแล้วนะครับ ก็จะลิงก์ไปยังเว็บไซต์ปลายทางที่เราได้ใส่ ยู อาร์ แอล ไปตอนที่เราลงโฆษณานะครับ ก็คลิกเลยครับเอ่อป้อน ยู อาร์ แอล เพื่อโปรโมทนะครับ ก็ใส่ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของเราไป ต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้ผมอัดสดเลยนะครับ เมื่อเราใส่ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาโผล่หน้านี้ นะครับ เลื่อนลงมาในในส่วนตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็คือจะให้เราสามารถอัปโหลดอัปโหลดรูปภาพขึ้นไปได้นะครับ โดยใช้ภาพที่ต่างกันเนี่ยได้สูงสุดถึงหกภาพ นะครับ โดยจะต้องมีขนาด หกร้อย พิกเซลนะครับ คูณ สามร้อยสิบห้า พิกเซลนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราเลือกสองอัน เราจะเลือกลบอันไหนก็ได้ นะครับ ถามว่าไอ้ฟีดข่าวกับคอลัมน์ด้านขวามันคืออะไร ตัวคอลัมน์ด้านขวาเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมได้เกริ่นไปบ้างแล้ว ก็คือที่เป็นแบนเนอร์เล็กๆอยู่ด้านขวานั่นเอง แต่เจ้าฟีดข่าวนะครับ ก็คือแบบนี้ครับ โฆษณาของเราเนี่ยมันก็จะมาโผล่ที่ฟีดข่าวด้วย ก็คือจะมาโผล่ในหน้าฟีดข่าวของคนที่เป็นเพื่อนเราหรือไม่ได้เป็นเพื่อนเรานะครับ จะมาโผล่เลย ให้เขาเห็นโฆษณาของเราเลยนะครับ ก็อยู่ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะให้มันมาโชว์ด้วยไหม นะครับ เราสามารถเลือกที่จะลบได้ ถ้าเกิดไม่ต้องการที่จะให้มันไปโชว์ที่ฟีดข่าว ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อเสียของการที่มันไปโชว์ที่ฟีดข่าวเนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่าสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยมัน ไม่ดีนะครับ ก็อาจจะทำให้มีคนเข้าไปโพสต์ด่าได้นะครับ แล้วก็อาจจะลดเครดิตของเราลงไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเลือกให้มันไปโชว์ที่ฟีดข่าวเนี่ยต้องคอยดูเจ้าตัวโฆษณาให้ดีนะครับ ควบคุมโฆษณาให้ดีอย่าอย่าให้มีคนเข้ามาก่อกวนนั่นเอง คราวนี้มันก็จะให้เราใส่หัวข้อนะครับ หัวข้อนี่เป็นยังไง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ กลับย้อนกลับไปนิดนึง หัวข้อคือตรงนี้ครับ เพื่อนสิบหมื่นรอเธอร่วมอะไรแบบนี้ครับ ก็แล้วแต่เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ สินค้าหรือบริการของเราที่จะเขียนให้มันดูเชิญชวนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลงมาก็จะเป็นข้อความ ข้อความนะครับก็คือตัวที่โชว์เนี่ยครับ ตรงนี้ แต่ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวข้อความเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว Facebook จะไม่ให้ใส่พวกอักขระพิเศษนะครับ จะเว้นวรรคได้อย่างเดียว แต่ห้ามใส่อักขระพิเศษนะครับ นอกนั้นก็ต้องพิมพ์ให้มันติดกันแบบนี้ไปเลย แล้วก็มันจะจำกัดตัวอักษรเอาไว้ว่าให้เราเนี่ยสามารถใส่หัวข้อหรือข้อความเนี่ยได้สูงสุดกี่ตัวอักษร ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงตัวเลือกขั้นสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเขียนคำอธิบายที่ฟีดข่าวเนี่ยเราสามารถใส่ได้ เฉพาะ คนที่ต้องการที่จะให้มันไปโผล่ที่ฟีดข่าวนะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนไม่ต้องการให้ไปโผล่ที่ฟีดข่าวเนี่ย ต้องการให้มันเป็นแบนเนอร์ด้านขวาเล็กๆนะครับ เราก็สามารถกดลบได้นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้คือข้อดีของ Facebook Ad นะที่ผมชอบมากๆ คือมันสามารถกำหนด key ได้แบบตรงจุดอะ คือตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งอยู่แล้ว เพราะมันเซตเป็นประเทศไทย แต่ที่เราจะต้องมาสังเกตเลยนะครับ คือเรื่องของอายุ เพราะว่าการกำหนด target เนี่ยสำคัญมากๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยขายของเล่นเด็ก แต่ดันไปลง target เป็นพวกตั้งแต่อายุ สามสิบ ถึง หกสิบเงี้ยนะครับ มันก็ไม่รู้จะไปขายใครถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำหนด target ให้มันตรงจุด อย่างเช่นเราทำธุรกิจนะครับ บางคนเนี่ยทำ เอ็ม แอล เอ็ม แน่นอนครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะกำหนดอย่างน้อยก็ต้อง ยี่สิบ up อะครับ คือเริ่มมีวุฒิภาวะแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเป็นผมนะครับ ถ้าเกิดเอ่ออย่างตัวผมเองเนี่ยทำธุรกิจเครือข่าย ผมก็จะกำหนดให้มันเห็นทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยสินค้าเป็นในเรื่องของเอ่อ target เป็นกลุ่มของผู้หญิงนะครับ ก็กำหนดให้โชว์เฉพาะผู้หญิงอย่างเดียว แล้วด้านขวาเนี่ยมันจะคำนวณเป็นจำนวนกลุ่มเป้าหมายที่โฆษณาเนี้ยจะไปโชว์ให้เราดูว่าตอนนี้เนี่ยเรามีกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นส่วนสำคัญเลยก็คือเรื่องของ keyword keyword เนี่ยเราต้องกำหนดให้ดีๆ ถามว่าเอ่อ keyword ตรงนี้มันดียังไง มันจะทำให้โฆษณาของเราเนี่ยไปตรงจุดมากยิ่งขึ้น นะครับ ไปโฆษณาเนี่ยได้อย่างตรงจุดหรือตรงกลุ่มเป้าหมายได้ได้มากยิ่งขึ้น อย่างเช่นเอ่อถ้าเกิดว่าเรากำหนดเอ่อความสนใจเฉพาะนะครับ อ่ะผมเลือกเป็น เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ แบบนี้เป็นต้น อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ แล้วสามารถกำหนดหมวดหมู่กว้างๆก็ได้นะครับ ถ้าเกิดบางคนขายโทรศัพท์มือถือนะครับ เรากำหนดกว้างๆเป็นแบบ Android ทั้งหมดได้ไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เราก็มาติ๊กเลือกตรงนี้ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะจับ target กลุ่มไหน นะครับ ก็เลือกกันให้ดี อันนี้ก็จะเป็น Business and Finance ก็คือธุรกิจการเงินนะครับ กำหนดกว้างๆก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กได้ไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ การเชื่อมต่อตรงนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ก็เลือกติ๊กไว้ที่ทั้งหมด แล้วก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกำหนดความสนใจ ปกติแล้วเนี่ยตรงโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ เวลาเราเขียนโปรไฟล์เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกใช่ไหมครับว่าเราสนใจในผู้หญิง เราสนใจในผู้ชายอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้ผมก็ปกติก็ติ๊กกันไว้ทั้งหมดอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็นสถานะ คือบางคนเนี่ยอาจจะสถานะโสด สถานะมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะครับ มันก็สามารถให้เราเลือกได้ว่าจะให้โฆษณาของเราเนี่ยไปโชว์ในกลุ่มสถานะพวกนี้ไหม แต่ปกตินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะติ๊กกันไว้ทั้งหมดอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นภาษา ถ้าเกิดต้องการที่จะให้ไปโชว์กับกลุ่มคนที่เป็นภาษาอื่นเนี่ย เราก็มาใส่เพิ่มได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะติ๊กทั้งหมดให้หมดเลย ส่วนใหญ่ที่ผมจะโฟกัสมากที่สุดก็คือจะเป็นในเรื่องของอายุมากกว่า อายุแล้วก็เพศนะครับ แล้วก็ตัว keyword เนี่ยจะสำคัญมากๆ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กับเรื่องเรื่องของการตั้งค่า กลุ่มเป้าหมายของเราที่จะให้โฆษณาของเราเนี่ยไปโชว์ คราวนี้มาด้านล่าง นะครับ ด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเอ่อสกุลเงินแล้วก็พวกเขตเวลาของเรานะครับ ของผมเนี่ยตั้งเป็นสกุลเงินเป็นบาทไทย แล้วก็ประเทศไทยแล้วก็เขตเวลาก็จะเป็นเอเชียแบงคอกนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นชื่อแคมเปญ ชื่อแคมเปญเนี่ยเราเปลี่ยนได้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงบประมาณงบประมาณต่อวัน ผมขออธิบายนิดนึงนะครับว่าเจ้าตัวงบประมาณต่อวันนะฮะ มันมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถควบคุมงบประมาณได้ ไม่ให้เกินงบที่เราตั้งเอาไว้ ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้เนี่ยเราตั้งไว้วันละสามร้อย ถ้าวันนี้เนี่ยมันโฆษณาจนครบสามร้อยบาทแล้วนะครับ โฆษณาของเราก็จะหยุดทันที จะไม่มีการเกินงบแน่นอน นะครับ แล้วเมื่อเริ่มวันใหม่มันก็จะเริ่มงบใหม่ก็คือสามร้อยบาทต่อวัน ไม่ต้องกลัวว่าจะเกินงบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคำนวณงบให้ดีๆ คำนวณงบให้ดีๆนะครับ ยิ่งเราใส่งบไปเยอะโฆษณาเราก็จะอยู่ได้นานขึ้น คราวนี้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของการปรับเจ้าตัวโฆษณาของเราเนี่ยให้มันเหมาะสม ตรงนี้เนี่ยเราจะเป็นคนกำหนดเองนะครับ ก็คือปรับไปตามอัตราคลิกของเรา ก็คือเราสามารถตั้งราคาตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดจะให้เจ้าตัว Facebook ปรับให้ได้ไหม ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ Facebook มันจะคำนวณเองว่าช่วงไหนที่มีคนเยอะนะครับ มันก็จะปรับราคาคลิกให้กับเราเองโดยอัตโนมัติเพื่อให้โฆษณาของเราเนี่ยไปโชว์เพื่อแข่งกับชาวบ้าน เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่ลงโฆษณากับ Facebook ก็ยังมีอีกหลายเจ้าที่เขาลงเหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย Facebook มันจะต้องจัดลำดับการโชว์โฆษณานะครับ ตามอัตราค่าคลิก ใครให้ประมูลคลิกมันเยอะมันก็โชว์บ่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าเรากำหนดเองได้ไหม ได้ครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีราคาประมูลที่แนะนำอยู่ มันบอกว่าตั้งแต่หนึ่งถึง หนึ่งจุดหกสี่ บาทจนถึง สามจุดสองสอง บาทนะครับ ผมก็แนะนำว่าเอาไว้สักคลิกละสามบาทแล้วกัน แบบนี้เป็นต้นนะครับ แบบนี้เป็นต้น เมื่อเราตั้งค่าอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรวจสอบดู ว่ามันถูกต้องไหม เมื่อถูกต้องแล้วเนี่ย เราก็ตรวจสอบการสั่งซื้อนะครับ เพื่อที่จะลงโฆษณากับ Facebook เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ เราก็กดปุ่มสั่งซื้อครับ คราวนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการชำระเงินนะครับ วิธีการชำระเงินเนี่ยตอนนี้ Facebook มีไว้ให้สามแบบ คือชำระผ่านทางพวกบัตรเครดิตเดบิต ถ้าเกิดใครมีบัตรเครดิตอยู่แล้วนะครับก็ติ๊กช่องแรกเลยแล้วก็ดำเนินการต่อไป แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยผมแนะนำนะครับก็คือให้ใช้บริการของเอ่อ K-Web Shopping ก็คือไปเปิดบริการกับธนาคารกสิกรไทยนะครับไปเปิดบัญชีเลยแล้วก็ขอเปิดบริการนี้นะครับไอ้เจ้าตัวบริการนี้เนี่ยสามารถเอ่อชำระ ทุกอย่างนะครับบนโลกออนไลน์ได้เหมือนกับบัตรเครดิตเลย เพราะว่าผมก็ใช้บริการนี้อยู่หรือถ้าเกิดใครมีบัญชี PayPal นะครับก็ติ๊กช่องที่สอง หรือจะเลือกให้มันจะหักจากบัญชีของเราโดยตรงก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อมันก็จะต้องรอ Facebook ตรวจสอบความถูกต้องของโฆษณาของเรา เมื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้วโฆษณาของเราก็จะเริ่มรันเองโดยอัตโนมัตินะครับแล้วเราก็สามารถเข้ามาดูเจ้าตัวโฆษณาได้ว่ามีคนเข้ามาชมมากน้อยแค่ไหน นะครับ คราวนี้ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ในส่วนของ การปรับ ค่าโฆษณานะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องจ่ายเป็นค่าคลิกอย่างเดียวนะครับ จ่ายเป็นอัตราการเห็นโฆษณาก็ได้นะครับก็มาที่ปรับให้เหมาะสมกับ impression นะครับ impression คืออัตราที่คนมาเห็นโฆษณาของเรา อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ด บาทนะครับต่อ หนึ่งพัน impression ปกติแล้วเนี่ยเวลาเห็นโฆษณากันนะครับเขาเห็นกัน ห้าหมื่น หกหมื่น นะครับแสนกว่าล้านกว่านะครับแล้วก็ปรับให้ตามความเหมาะสมนะครับตรงนี้มันก็จะมีเรทให้อยู่ว่าควรจะปรับแบบไหน โอเคก็ถือว่าจบการลง โฆษณา Facebook แบบแรกนะครับก็คือ Facebook Ad เมื่อเราอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับโฆษณาก็จะไปโชว์ตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ถ้าเกิดเราเลือกทั้งฟีดข่าวทั้งคอลัมน์ด้านขวานะครับมันก็จะไปโผล่ในฟีดข่าว นะครับก็จะมาโผล่ในหน้านี้นะครับ แล้วก็มาโผล่ตัวด้านข้างก็คือเป็นแบนเนอร์เล็กๆให้เราคลิกเข้าไปเมื่อเขาคลิกเราก็จะเสียเงินนะครับตามอัตราค่าคลิกที่เราตั้งเอาไว้อย่างที่ตอนแรกเนี่ยเราตั้งไว้สามบาทถูกไหมครับเมื่อมีการคลิกหนึ่งคลิกก็เท่ากับว่าเราเสียให้ Facebook ไปแล้วสามบาท แต่ถ้าเกิดเราตั้งงบไว้นะครับก็คือวันละสามร้อยก็แสดงว่าในหนึ่งวันนั้นเนี่ย ก็จะมีคนคลิกโฆษณาเราได้หนึ่งร้อยครั้งแบบนี้เป็นต้น เมื่อหมดงบปุ๊บโฆษณาก็จะหยุดเองโดยอัตโนมัติ จะไม่มีการเกินงบในแต่ละวันแน่นอน นี่คือการลงโฆษณา Facebook แบบแรก นะครับ Facebook Ad คราวนี้เนี่ยเดี๋ยว ผมจะมาสอนในอีกสองแบบแล้วกันแต่คิดว่าเดี๋ยวจะทยอยมาสอนอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นวิดีโอว่าเจ้าตัวแฟนเพจ มันยังไม่พร้อมนะครับ คงจะต้องใช้ Facebook หลักของผมเนี่ยเป็นตัว present แล้วกันว่าอีกสองแบบเนี่ยเขาลงกันยังไงเพราะว่าอีกสองแบบจะเป็นในเรื่องของการลงโฆษณาแฟนเพจละ เอ่อการลงโฆษณาแฟนเพจนะครับขอเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันว่ามันจะมีการลงโฆษณาแบบเพิ่มไลค์กับลงแบบส่งเสริมโพสต์ นะครับแต่เดี๋ยวรอติดตามในวิดีโอหน้าแล้วกัน ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ตั้งใจฟังกันมาจนจบ นะครับ สวัสดีครับ